อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามานะคะ แต่งหน้าสำหรับคนที่แต่งหน้าไม่เป็น พี่เป็นคนหนึ่งที่แต่งหน้าไม่เป็นเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ใช้นะคะขาตั้งกล้องนะคะ เพราะฉะนั้นยังงงอยู่ว่าขาตั้งกล้องมันช่วยอะไรบ้าง อ่ะโอเค เริ่มเลยนะคะ อันแรกพี่ทาเซรั่มไปแล้วนะ แล้วก็ทาครีมกันแดด เพราะฉะนั้นใครที่แต่งหน้าไม่เป็น อย่าได้แคร์นะคะ แต่งตามความรู้สึกของเราว่าแต่งแล้วสวย คนที่แต่งหน้าเป็นกับคนที่แต่งหน้าไม่เป็นคุณว่าพวกไหนเยอะกัน เพราะฉะนั้นเรามีเพื่อนเยอะกว่าถูกไหมเออจงภูมิใจ คนแต่งหน้าไม่เป็น ทาครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าพี่ทาเอ่อครีมบำรุงผิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขียนคิ้วแล้ว เพราะว่าพี่เป็นคนสายตายาวนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนคิ้วจะมองไม่เห็นก็ต้องใส่แว่นตาแล้วเขียน บอกได้เลยว่าเขียนก็เขียนประมาณนึงนะคะ สวยไม่สวยไม่รู้แต่บอกตัวเองว่าสวยนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ทากันแดดนะคะ ครีมกันแดดที่ดีหนึ่งต้องเกลี่ยง่าย สองต้องไม่เหนอะหนะนะคะ แล้วก็สามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ ลองไปหาซื้อดูว่าคุณชอบยี่ห้อไหนนะคะ บางคนถามว่าพี่ทาครีมกันแดดเยอะไปไหม บอกได้เลยค่ะว่าถ้าอาบได้อาบเลย เพราะพี่มีฝ้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นกลัวแดดมากค่ะ กลัวแดดมากถึงมากที่สุด วิดีโอนี้นะคะ อัดได้ประมาณห้านาที เพราะฉะนั้นเสร็จหรือไม่เสร็จไม่ต้องซีเรียสนะ อ่ะ โอเคไหมโอเค อย่าลืมทาคอ ครีมกันแดดนะคะ บางยี่ห้อใส่ครีมรองพื้นด้วยนะคะ ของยี่ห้อนี้ใส่ครีมรองพื้นนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าคุณก็จะเนียนขึ้นหนึ่ง step นี่นะ ทาซ้ำ เห็นไหม มันก็จะกลืนไปเลย กลืนแบบนี้ไปเลยนะคะแล้วก็นะคะ พี่จะทำแบบนี้ก็คือทาบลัชออนเลย ทาบลัชออนเลย แต่งหน้าแบบ แบบคนแต่งไม่เป็นนะคะ เขาได้จะบอกว่าอย่าเกินจมูก อย่าต่ำกว่าจมูก ยิ้ม แค่ตรงนี้ เราก็ทำตามเขานะคะ แต่เราก็บางตัวเราก็อาจจะมา adapt ตัวเองนะคะ สีนะคะ สีส้มเนี่ยรอดที่สุดแล้ว นะ เสร็จนะคะพี่ก็จะเอาแป้งตลับนะคะมาปัดอีกทีหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อให้ เขาเรียกอะไรฮะความเนียนของ ของ ของบลัชออนมันเนียนขึ้นนะคะแล้ว ให้มันกบๆไปให้เรารู้สึกว่าผิวเราเป็นธรรมชาติ สวยชาตินี้อย่าสวยชาติไหน แต่งไม่เป็นนะคะ แต่งแบบแต่งไม่เป็นแค่นี้เองเสร็จแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ เป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็นแล้วก็รู้สึกว่าถ้าแต่งหน้าจัดๆแล้วไม่มั่นใจทำแค่นี้พอนะคะแล้วก็ทาลิปสติกลิปสติกอยู่นี่ ลิปสติกนะคะ ก็ฟาดฟาดไป อืม สวยแล้วไปทำงาน นะคะเออเห็นไหมแต่งแบบง่ายๆสไตล์ของเราจบ ไปแล้วค่ะ <laughs> ใครที่แต่งหน้าไม่เป็นก็มาเป็นเพื่อนกันนะคะ